สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ กลับมาเจออีกครั้งหนึงนะครับกับ product จากทาง Lydsto นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Lydsto Robot G two นะครับ เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่มาพร้อมกับถังเก็บฝุ่นแยกต่างหากแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญเป็นระบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของชื่อชั้นแบรนด์ครับ เอาจริงๆผมเคยอธิบายไปแล้วว่า Lydsto เขาเป็นใครนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆครับ จริงๆแล้ว Lydsto เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ในเครือของ Xiaomi Ecosystem นะครับ ก็คือเก่งในเรื่องของการผลิตพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่น อุปกรณ์ใช้ภายในรถ ที่สูบลมยางอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ product พวกนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็เข้าไปดู Official Store ของเขาได้นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัว Robot G two ของเรากันครับ ในส่วนของงานดีไซน์นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากครับ ทำได้ดีตามมาตรฐานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในราคาต่ำหมื่นโดยทั่วๆไปนะครับ วัสดุที่ใช้ทำจะเป็นพลาสติกนะครับ งานประกอบถือว่าทำได้ดีเลยครับ จับแล้วแน่นหนาไม่ก้องแก๊งเลยนะครับ ทาง Lydsto เลือกใช้สี Piano Black ก็ช่วยทำให้ตัวเครื่องดูหรูขึ้นไม่น้อยเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของสี Piano Black ก็คือ พอมันเงาแบบนี้นะครับ มันจะติดรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆครับ ถ้าใครที่ชอบความสวยความงามนี่อาจจะต้องหมั่นเช็ดกันหน่อยครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบนะครับ เขาก็มีโมเดลสีขาวให้เลือกด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับ ผมแอบชอบสีขาวมากกว่าครับ ที่ด้านบนจะมีปุ่ม Home ที่เอาไว้เรียกน้องกลับบ้านนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Power ที่เอาไว้สั่งเริ่มการทำงาน แล้วก็หยุดการทำงานครับ เป็นปุ่มแบบยางครับ ฝั่งด้านหน้าที่เป็น bumper กันชนครับ ก็จะฝังเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเอาไว้นะครับ สำหรับตรวจจับวัตถุแล้วก็สิ่งกีดขวางต่างๆครับ พลิกมาดูที่ด้านหลังจะเจอกับ pin ที่เอาไว้ชาร์จไฟครับ ตัว Robot G two ตัวนี้นะครับ เวลาที่เขากลับบ้านเขาจะเอาตูดเข้านะครับ ไม่ได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่เอาด้านหน้าเข้านะครับ เพราะว่าเขาจะต้องดูดฝุ่นจากตัวหุ่นยนต์เข้าไปเก็บไว้ในถังเก็บฝุ่นครับ โดยจะดูดผ่านช่องตรงนี้เลยครับ หงายท้องขึ้นมาก็จะเจอกับล้อแบบสปริงโชคนะครับ ที่เอาไว้เดินผ่านพื้นต่างระดับครับ ดอกยางจะออกเป็นแนวรถวิบากหน่อยๆนะครับ เพื่อเอาไว้ตะกายพวกพื้นต่างระดับนะครับ แล้วก็แปรงปัดฝุ่นสำหรับกวาดพื้นครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเขาแถมแปรงปัดฝุ่นมาให้ สี่ อันเลยนะครับ ก็คือ สอง คู่เลย ก็คือเราใช้อันเดิมจนพังยับเยินไปแล้วเนี่ย ยังไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ เอาอันที่เขาแถมเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย อันนี้บอกตามตรง ผมประทับใจมากครับ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นแปรงปัดฝุ่น แล้วก็เป็นจุดที่ฝุ่นถูกดูดเข้าไปนะครับ ที่ด้านใต้กันชนด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกสำหรับตรวจวัดพื้นต่างระดับมาให้ถึง สี่ จุดเลยครับ ต่อมาก็คือ Mop Holder หรือว่าโมดูลสำหรับการติดผ้าเช็ดพื้นครับ ตัวนี้จะแปลกกว่าเพื่อนสักนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเขาจะใช้เป็นแบบแปะอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะมีช่องให้เราสอดผ้าเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าก็แน่นหนาดีนะครับ ในการใช้งานจริงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แล้วดูนี่ครับ เมื่อกี้เขาแถมแปรงปัดฝุ่นมาให้ สี่ อันใช่ไหมครับ ดูเขาแถมผ้ามาให้ <laughs> มาทั้งยวงเลยนะครับ คือสองอันที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้คือผ้าปกติ คือใช้ซ้ำได้ซักได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผ้าสีขาวอันเนี้ยจะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ ถึงแม้ว่าส่วนตัวแล้ว ผมจะยังนึกไม่ออกว่าผมจะเอาผ้าแบบใช้แล้วทิ้งมาใช้ในกรณีไหนนะครับ แต่ก็เป็นว่าเขาแถมมาให้เยอะมาก นี่ไม่เคยเห็นว่ามีแบรนด์ไหนให้แถมผ้ามาให้เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าจากเท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับ เอามือจับๆดูเนี่ย ผมว่าคุณภาพผ้าเขาดูดีมาก คือผมว่าใช้ซ้ำได้ อย่างน้อยๆผมว่า สองสาม รอบนะ เพราะว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ผมว่ามันสร้างขยะเร็วไปหน่อยนะครับ เวลาซักก็ซักเบาๆนะครับ ไม่ต้องขยี้แรงผมว่าได้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับแท้งใส่น้ำความจุ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ ผมลองใช้ทำความสะอาดบ้านทั้งหลังบ้านสองชั้นครับ น้ำแท้งเดียวเอาอยู่ครับ ไม่ต้องคอยเปลี่ยนน้ำระหว่างทำงานเลยครับ ถือว่าเขาทำการบ้านตรงจุดนี้มาได้ดีมากๆครับ ทีนี้เรามาดูจุดขายของรุ่นนี้กันครับ ก็คือถังเก็บฝุ่นครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณมีงบอยู่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วต้องการหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีถังเก็บฝุ่นแบบนี้นะครับ คุณปิดคลิปแล้วกดสั่งซื้อได้เลย เพราะว่าตัวนี้ยืนหนึ่งในตลาด ยืนอยู่ตัวเดียวครับ คุณไม่มีตัวเลือกอื่นให้ compare ให้เปรียบเทียบแล้ว เพราะว่าราคานี้ไม่มีแบรนด์ไหนที่ให้ถังเก็บฝุ่นมาแล้วนะครับ แล้วต่ำหมื่นเนี่ยไม่ใช่แบบ เก้าพันเก้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือเป็นต่ำหมื่นจริงๆ ต่ำหมื่นที่แท้ทรูครับ แต่ด้วยเรทราคานะครับ วัสดุที่ใช้ทำตัวถังเก็บฝุ่นก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้ดูหรูดูดีดูแพงอะไรมากมายนะครับ เป็นพลาสติกแบบพลาสติกพลาสติกนะครับ งานก็ไม่ได้ดีมากมายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ที่ด้านล่างนะครับจะเป็นช่องสำหรับการดูดฝุ่นจากตัวหุ่นยนต์ครับเข้าไปเก็บไว้ในแท้งนะครับผ่านช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาเขียน logic ไว้ง่ายมากๆนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่ pin ตรงนี้นะครับ สัมผัสกับ pin ของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น หรือว่าพูดง่ายๆก็คือทุกครั้งที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นกลับเข้ามาชาร์จแบตนะครับเขาจะทำการดูดฝุ่นจากตัวหุ่นเข้าไปเก็บไว้ในแท้งนะครับ อืม เป็นระบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ
Charging.
และกระบวนการทั้งหมดนะครับจะเป็นการซีลด้วยระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือตัวคุณจะไม่ได้สัมผัสกับฝุ่นเลย จะไม่มีฝุ่นเล็ดลอดออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ รวมถึงตัวถังเนี่ยเป็นระบบ Ozone Sterilization นะครับ ก็คือดูดฝุ่น กรองกลิ่น แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคภายในตัวครับ ความจุของตัวถุงนะครับ สามร้อยสิบ มิลลิลิตร ใหญ่นะ ดูสิครับ นี่ผมทำความสะอาดบ้านไป สาม อาทิตย์นะครับ ห้องสตูเนี่ยประมาณ ห้า รอบแล้วนะครับ ห้องนอนใหญ่ สาม รอบ แล้วก็บ้านพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยอีก สามถึงสี่ รอบนะครับ ฝุ่นเนี่ยยังนอนก้นอยู่เลยครับ คือมันสูงขึ้นมาแค่แบบ ฝุ่นเนี่ยยังนอนก้นอยู่เลยครับ คือมันสูงขึ้นมาแค่แบบเซนเดียวเองนะครับ นั่นหมายความว่าถุงเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆนะ ใช้ได้ สี่ถึงหก เดือนเลยครับ แล้วเขาบอกว่าเขามีระบบเซ็นเซอร์เพื่อตรวจเช็ครวมถึงแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อถุงเต็มนะครับ ไฟสถานะจะขึ้นสีแดงครับ วิธีการถอดถุงเก็บฝุ่นนะครับ ก็ให้คุณเอามือดึงห่วงที่เป็นแผ่นด้านในขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ดึงมันขึ้นมาตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดึงขึ้นมาโดยที่เราไม่เอาแผ่นด้านในขึ้นมาก่อนเนี่ย ตัวถุงมันจะออกมาทั้งๆที่มันยังเปิดอยู่นะครับ พวกฝุ่นละอองต่างๆมันอาจจะเล็ดลอดออกมาด้วยครับ ดังนั้นปิดให้สนิทก่อนดีที่สุดครับ รวมถึงตอนที่ใส่ถุงใหม่กลับเข้าไปก็อย่าลืมดันแผ่นด้านในให้ลงไปให้สุดนะครับ เพื่อให้ถุงเปิดออกนะ เพราะว่าช่องตรงนี้แหละครับที่เอาไว้ให้เครื่องมันดูดฝุ่นเข้ามาครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เครื่องมันดูดฝุ่นเข้ามาแล้วพอช่องของถุงมันไม่เปิดไม่ให้ฝุ่นเข้าไปเนี่ยแล้วมันตีกันอยู่ในถังเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ดูไปจนถึงนี้นะครับแล้วสนใจ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องเป็นตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เกริ่นมาซะนานเรามาดูการทำงานของมันกันดีกว่าครับรุ่น Robot G2 นะครับจะทำงานแบบ ทู in วัน เลยนะครับก็คือได้ทั้งกวาดแล้วก็ได้ทั้งถูภายในเครื่องเดียวนะครับรวมถึงพลังดูดของเขานะครับไม่น้อยเลยนะครับ สามพัน ปาสคาลนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องเลยครับ เราสามารถควบคุมการจ่ายน้ำได้ สาม ระดับนะครับผ่านแอปพลิเคชันครับแต่จากที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับผมว่ามันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ถ้าเอาจริงๆก็ตั้งแบบปกติค้างไว้เลยก็ได้ครับเอาจริงๆการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหลังจากที่ผมใช้งานเนี่ยผมว่ามันสะอาดมากคือถือว่าแบบใช้ได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะประทับใจการทำงานของมันมากๆครับตัวกันชนมีอัลตราโซนิกที่ช่วยตรวจจับวัตถุแล้วก็สิ่งกีดขวางครับถ้าเป็นวัตถุใหญ่ๆหน่อยเช่นกำแพงกล่องตู้อะไรแบบนี้ถ้ามันตรวจเจอนะครับมันจะไม่ชนมันจะเบรกได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นวัตถุเล็กๆเช่นพวกขาโต๊ะขาเก้าอี้อะไรพวกนี้มันก็จะเดินชนไปก่อนตามปกตินะครับก่อนที่จะหมุนตัวกลับมานะครับรูปแบบการเดินก็ถือว่าฉลาดดีครับเมื่อชนหรือว่าเจอวัตถุกีดขวางนะครับจะมีการหลบเล็กน้อยก่อนจะกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมของเขานะครับรวมถึงตัวนี้เวลาที่เลี้ยวกลับนะครับเขาจะใช้การตีวงเลี้ยวเลยครับบางแบรนด์จะใช้การหมุนตัวทีละ step ใช่ไหมครับอันนี้คือเลี้ยวโค้งไปเลยงามๆครับในขณะที่เดินนะครับเขาจะทำการ mapping แผนที่ลงไปในแอปพลิเคชันด้วยครับ หลังจากที่เขาทำความสะอาดรอบแรกเสร็จนะครับเมื่อเขาสร้างแผนที่แผนผังภายในห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะเดินทำความสะอาดซ้ำเป็นรอบที่สองเพื่อความสะอาดด้วยนะครับรวมถึงจะมีการเก็บงานเก็บมุมขอบต่างๆด้วยนะครับแล้วก็อย่างเช่นจุดไหนที่เมื่อกี้ข้ามไปอย่างเช่นตรงนี้มีสิ่งกีดขวางเขาอาจจะข้ามไปในตอนแรกนะครับเขาจะกลับมาเช็คนะครับคือเวลาที่เขาข้ามตรงไหนไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจุดสีขาวนะครับจุดสีขาวเนี่ยพื้นที่สีขาวคือยังไม่ได้ทำยังไม่เรียบร้อยนะครับเขาจะกลับมาเช็คทีละจุดเลยนะครับเพื่อเช็คดูว่าตรงเนี้ย ที่เคยมีสิ่งกีดขวางมันหายไปแล้วหรือยังมันทำความสะอาดได้หรือยังถ้าทำได้เขาจะทำ ทุกจุดจนครบนะครับเทียบกับราคาแล้วถือว่าทำงานได้ดีมากๆฉลาดมากนะครับคือพูดง่ายก็คือเขาสามารถที่จะจดจำพื้นที่ภายในบ้านได้ตรงนี้เดินแล้วนะตรงนี้ยังไม่เดินตรงนี้เว้นว่างไว้เดี๋ยวต้องกลับมาแบบนี้นะครับโอ้ถือว่าค่อนข้างฉลาดนะครับเขียนซอฟต์แวร์มาได้ดีครับ รวมถึงเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกที่เอาไว้ตรวจจับพื้นต่างระดับก็ทำงานได้ดีครับบันไดประตูหน้าบ้านสบายๆนะครับป้องกันการตกได้หมดห่วงในเรื่องนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นห้องน้ำเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าพื้นห้องน้ำเนี่ยมันต่ำกว่าพื้นบ้านแค่นิดเดียวบางทีเซ็นเซอร์เขาจะ detect ไม่ได้นะครับบางทีมันจะเดินทะลุห้องน้ำลงไปเลยครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะรุ่นนี้นะครับคือเรียกได้ว่ามันเป็นปัญหาโดยทั่วไปของหุ่นยนต์พวกนี้อยู่แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันครับคือถ้าพื้นไม่ได้ต่างระดับกันมากเนี่ยมันจะ detect ไม่เจอนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่บ้านของแต่ละคนด้วยนะครับว่าพื้นของแต่ละบ้านแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นทุกคนจะต้องไปหาจุดปลอดภัยจุดอันตรายกันเอาเองนะครับว่าจุดไหนปล่อยให้น้องเดินได้จุดไหนควรจะต้องปิดประตูครับ จุดที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับก็คือตัว body ที่มีความสูงแค่ เจ็ดจุดเก้า เซนครับทำให้มันสามารถที่จะเดินเข้าไปทำความสะอาดใต้เตียงไซส์มาตรฐานได้ครับ อันนี้ผมว่าเขาคิดมาแล้วแหละว่าต้องทำความสูงเท่าไหร่ถึงจะเข้าใต้เตียงได้นะครับ เข้าไปแบบเฉียดฉิวพอดีเป๊ะเลยครับ รวมถึงตอนที่กำลังจะเข้าไปเนี่ยมีการลดความเร็ว มีการชะลอเข้าไปแบบ smooth smooth เลยนะครับ แปลว่าเขา detect ใต้เตียงได้นะครับ ซึ่งถ้าใครที่เคยต้องเลื่อนเตียงออกเพื่อปัดกวาดเช็ดถูเองเนี่ยจะรู้กันดีว่ามันเหนื่อยมากแค่ไหนใช่ไหมครับ ต่อจากนี้คือไม่ต้องทำแล้วนะครับ ให้น้องเข้าไปแทนครับ แต่ว่าสภาพหลังจากที่น้องออกมาเนี่ยก็จะสะบักสะบอมหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดให้น้องด้วยนะครับ หลังจากที่น้องทำความสะอาดเสร็จครับ น้องก็จะเดินกลับบ้านโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาจะเอาตูดเข้าใช่ไหมครับ เพื่อปล่อยของเสียทั้งหมดเข้าไปในถังเก็บฝุ่นครับ ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่จะทำให้ชีวิตของเรายุ่งยากเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ พวกแท้งใส่น้ำ mop holder ต่างๆ มันอยู่ที่ด้านหลังใช่ไหมครับ พอมันเข้าไปแบบนี้ ถ้าเราต้องการจะเอามันออกมาซักทำความสะอาด ต้องการจะเอาออกมาเติมน้ำ เราต้องดึงตัวหุ่นออกมาก่อนนะครับ ถึงจะเอาผ้าออกมาได้ ในขณะที่พวกรุ่นธรรมดาจะสามารถดึงออกมาจากก้นได้เลยใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆมันก็เป็นกันทุกแบรนด์แหละครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถที่จะดึงพวก mop holder หรือว่าแท้งน้ำออกมาได้ แม้ตัวเครื่องจะวางคว่ำอยู่ตามปกตินะครับ ไม่ต้องยกขึ้นมาให้เมื่อยให้ลำบากครับ รวมถึงตอนใส่กลับเข้าไปก็ทำได้เช่นกันครับ อันนี้ถือว่าสะดวกดีครับ ผมชอบมากๆครับ ความแม่นยำในการเดินกลับบ้านนะครับ ถือว่าแม่นมากๆนะครับ คือถ้าเกิดพื้นที่โล่งๆ สิ่งกีดขวางน้อยๆนะครับ รับส่งสัญญาณดีๆเนี่ย คือเดินไวมาก แล้วก็แม่นมาก คือเดินแบบตรงแนวตรงดิ่งมาเลย คือแบบคิดถึงบ้านมาก <laughs> อยากจะกลับบ้านซะเหลือเกินนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสิ่งกีดขวางเยอะ เดินชนนู่นชนนี่ก็จะมีงงๆ อ๊องๆ หลงๆ หันซ้ายหันขวา เอ่อ พลิกตัวอะไรบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของหุ่นยนต์ segment นี้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงเวลาที่เราหยิบน้องออกไปทำความสะอาดห้องอื่นนะครับ แล้วตัวที่ชาร์จเนี่ย docking ยังอยู่อีกห้องหนึ่งครับ หลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จ เขาจะ sleep ตัวเองบนพื้นหลับอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาจะไม่แบบเดินมั่วซั่วเดินวนจนแบตหมด ก็ถือว่าทำการบ้านตรงจุดนี้มาดีครับ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ครับจะใส่มาที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ทาง Lydsto เคลมว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าที่ผมใช้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหลือๆ สบายๆนะครับ ผมทำความสะอาดทั้งบ้านเลยนะ แบตยังไม่หมดเลยนะ ทั้งบ้านคือ สอง ชั้นนะครับ ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ห้องหนึ่งจะใช้แบตอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ว่าห้องใหญ่มากน้อยแค่ไหน ถ้าห้องเล็กก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ห้องใหญ่หน่อยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบสอง ครับ แต่ว่าทางบ้านแบตหนึ่งก้อนสบายๆ ไม่ต้องห่วงครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูแอปพลิเคชันของเขากันนิดนึงครับ เอาจริงๆรุ่น G ทู มันก็ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรที่หวือหวากว่าเพื่อนๆเขานะครับ สามารถกดให้เดินกลับบ้านเพื่อชาร์จได้นะครับ กดให้หยุดทำความสะอาดหรือว่ากดสั่งทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะควบคุมการทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานได้ว่าจะเอาแรงแค่ไหน ปล่อยน้ำมากแค่ไหนนะครับ ในส่วนของ Spot Clean เนี่ยจะเอาไว้ให้น้องทำความสะอาดจุดเดิมซ้ำๆครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ยตรงจุดเนี้ยมันสกปรกเป็นพิเศษนะครับ แล้วแบบไม่แน่ใจว่ามันจะสะอาดไหม ถ้าเรากด Spot Clean นะครับ เขาจะทำความสะอาดวนอยู่อย่างนั้นนะครับ วนแล้ววนอีกวนซ้ำวนซากนะครับ คือทำแบบจนหมดจดเลยนะครับ ในส่วนของ Wall Clean นะครับ อันนี้คือเอาไว้ใช้หลังจากที่เขาสแกนบ้านจนเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับ เขาจะทำการเดินทำความสะอาดเลาะตามกำแพงบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย ก็คือทำให้บ้านของเราสะอาดขึ้นอีก step นึงเลยครับ ที่หน้า Home จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกแบบ Real Time นะครับ แล้วก็บอกขนาดพื้นที่ด้วยว่าเราทำไปแล้วกี่ตารางเมตรนะครับ รวมถึงกี่นาทีด้วยนะครับ กดที่มุมขวาบนเราสามารถที่จะตั้งเวลาในการทำงานอัตโนมัติได้นะครับ จะให้เขาทำกี่วัน วันไหนบ้าง ทำตอนไหนเวลาไหนตั้งได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องคอยมานั่งควบคุมเองครับ เราสามารถที่จะ control การเคลื่อนที่เองได้ผ่านเมนูรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็จะมีการบันทึก log เก็บไว้ รวมถึงสรุปให้เราด้วยนะครับว่าเราทำความสะอาดไปแล้วกี่ครั้ง เมื่อไหร่ รวมเป็นพื้นที่เท่าไหร่กี่นาที ก็ถือว่าดีครับ แล้วจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเขาจะบอกการสึกหรอของอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆด้วยนะครับ เช่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ แปรงกวาดบ้าน แปรงดูดฝุ่นตัวหลักอะไรแบบนี้นะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง อันนี้ work มากๆครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือระบบ IOT ครับ เราสามารถที่จะให้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆภายในบ้านได้นะครับ เช่น ถ้าเราเปิดไฟก็ให้หุ่นยนต์เริ่มทำงานทันที เพราะว่าเรากลับถึงบ้านแล้วนะครับ ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ประตูอะไรต่างๆ ก็ลองไปเล่นกันดูครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบการรีวิวนะครับ ผมจะพาดูราคาของอะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆนะครับ ว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แพงไหม เออ นะครับ มาดูกัน ผ้านะครับ เก้าสิบเก้า บาท คือผืนนึงเนี่ย ผมว่าใช้ได้เป็นปีๆอ่ะนะครับ คือแล้วเขาแถมมาให้แล้วด้วยนะ เอาจริงๆอ่ะนะครับ คือเรียกได้ว่าใช้ไปเลยปีสองปี ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วก็อ่ะถุงใส่ฝุ่นภายในแท้งนะครับ แท้งเก็บฝุ่น ถุงละ เก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับ ถุงหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างน้อยๆผมว่า สี่ถึงหก เดือนคือได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าใครที่อยากได้ผ้าแบบนี้นะครับ ใช้แล้วทิ้ง หนึ่งแพ็ค ห้า ชิ้นแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท คือจะเห็นว่าค่าอะไหล่เขาถูกมากนะครับ ทีนี้เมื่อตอนต้นคลิปผมลืมบอกไปว่าเขาแถมฟิลเตอร์กรองฝุ่นที่ใส่ไว้ในหุ่นยนต์ด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นฟิลเตอร์แบบกรองฝุ่นแบบ HEPA ด้วยนะนะครับ แบบ HEPA นะครับ แล้วก็จะมีฟองน้ำกรองฝุ่นด้วยนะครับ อย่างละชิ้นเอาไว้เปลี่ยนในนี้ เออ นะครับ แล้วก็แปรงปัดฝุ่นทำความสะอาดตามซอกตามซอยของตัวฝุ่นเผื่อมันมีฝุ่นไปติดนะครับ ก็แถมมาให้ คือเรียกได้ว่าครบมากนะครับ คือค่าใช้จ่ายคือถูกมากๆครับ แน่นอนครับ ด้วย rate ราคานะครับ จะให้มันสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาจริงๆกับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ขนาดนี้คือถือว่าถูกมากแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ จุดพิจารณาอย่างแรกนะครับ ก็คือการ balance ตัวเครื่องจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้ใส่ตัว mop holder หรือว่าตัวโมดูลสำหรับการเช็ดผ้าเข้าไปข้างใต้นะครับ ตัวเครื่องมันจะกระดกได้แบบนี้ครับ อืมนะมันจะกระดกได้ครับ ซึ่งมันจะส่งผลให้เวลาที่มันเดินเก็บงานตามมุมขอบต่างๆนะครับ น้องจะมีความกระดกกระเดกสักหน่อยนะครับ น่าจะเชิดๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานนะครับ มันแค่ดูไม่ค่อยหรูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ อันดับที่สองนะครับก็คือเวลาที่เราถอดแท้งน้ำออกมานะครับ ถ้าเราเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง จะมีน้ำหยดออกมานะครับ ทำให้เวลาที่เราเอาออกไปเติมน้ำแล้วจะเอากลับมาใส่เนี่ย ต้องถือแบบระวังระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีหกเลอะเทอะนิดๆหน่อยๆได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเอียงมัน มันก็ไม่ได้หกเลอะเทอะนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเสียบทิ้งไว้นะครับ มันขนานกับพื้นเนี่ย มันก็ไม่ได้หก ไม่ได้มีน้ำอะไรออกมานะครับ เพียงแต่ว่าทาง Lydsto เขาก็ไม่ได้แนะนำให้เสียบทิ้งไว้นะครับ คือเขาบอกว่าหลังจากทำความสะอาดเสร็จ ควรจะถอดแท้งน้ำดีที่สุดครับ และสุดท้ายก็คือซอฟต์แวร์ในแอปพลิเคชันที่ยังต้องปรับปรุงครับ อย่างที่ผมบอกก็คือข้อดีของมันก็คือมันอยู่ในแอป Mi Home นะครับ ซึ่งหน้าตาสวยนะครับ ใช้งานภายในแอปเดียวสะดวกดีนะครับ แต่ว่าเมื่อกดเข้าไปในส่วนของหน้าต่างการทำงานของตัวเครื่อง มันจะแอบมีช้าๆหน่วงๆไปบ้างในบางครั้งนะครับ รวมถึงถ้าเกิดถ้าเราอยู่ในหน้า Home ทิ้งไว้นะครับ แล้วเราล็อกหน้าจอ ครับ แล้วเราอาจจะแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเรากลับมาปลดล็อกหน้าจอแล้วเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ บางทีมัน กดอะไรไม่ได้นะครับ คือมันไม่ตอบสนอง เราต้องออกแอปก่อน แล้วค่อยเข้ามาใหม่ได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ คือเดี๋ยวผม feedback ทาง Lydsto Thailand ให้ ให้เขา feedback กลับไปทาง Mainland China ให้ดูตรงจุดนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เรื่องพวกนี้เขียนซอฟต์แวร์แป๊บๆๆๆคือแก้ได้สบายๆครับ สรุปว่าน่าใช้ไหมกับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เขาเป็นแบรนด์เดียวที่มีถังเก็บฝุ่นให้ในราคาต่ำหมื่นนะครับ คือถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่น แต่ว่าอยากได้แบรนด์อื่น คุณกำเงินอย่างน้อยๆคูณสองนะครับ คือแบรนด์อื่นเนี่ยถ้าจะมีถังเก็บฝุ่นต้องหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นแบบหมื่นกลางๆด้วยนะ ไม่ใช่แบบหมื่นเก้าร้อยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ คือแบบ มันมัน save เงินไปแบบ หกพัน เจ็ดพัน น่ะนะครับ ดังนั้นผมมองว่าในเรื่องของความคุ้มค่าความน่าใช้ ยังไงก็คือ สิบ เต็ม สิบ นะครับ โอเค มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ perfect ในทุกด้าน แต่ด้วย rate ราคาเราก็เข้าใจมันได้นะครับ อืม ดังนั้นถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ มีโมเดลสีขาวกับสีดำนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ คือถ้าใครที่เคยใช้ ถ้าใครที่ได้ใช้หุ่นยนต์ที่มีแท้งแล้ว คือคุณจะไม่อยากกลับไปแบบที่ต้องไปนั่งแบบ อัตโนมืออะ นึกภาพออกไหมครับ คือผมมีตัวหนึ่งที่ต้องคอยถอดเองนะครับ บอกตามตรงว่าไม่อยากกลับไปใช้แล้ว แบบนี้คือ work กว่ามากๆนะครับอ๋อก็สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mindimagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย